สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมชตุเดอะวัมพายนะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม ROV นะฮะซึ่งตามที่ผมบอกในคลิป ROV นะครับ ก็คือคลิปเนี่ย ผมจะมาเล่นทางด้านของลูอี้นะครับมันเป็นตัวละครที่เผลอๆโกงกว่า ROE อีกนะ จริงทุกคนมันคือเรื่องจริงนะครับ แต่ว่าการที่จะทำให้ ลูอี้เนี่ยโหดกว่า ROE ได้นะครับ ทุกคนคือการที่ลูอี้จะต้องเล่นแล้วมีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยให้ความร่วมมือสูงนะครับ ถ้าเจอพวกคนเห็นแก่ตัวหรือคนที่ไม่ให้ความร่วมมือหรือ AFK เนี่ย ลูอี้เนี่ยจะหาย OP ทันทีเลยนะ อาจจะงงนะครับว่าผมพูดอะไรนะ คือลูอี้นะครับ ถ้าให้ผมอธิบายลูอี้ไม่มีความโกงหรอกมีแต่ความเกรียนล้วนๆไม่ได้จะเล่น carry แค่ไปเล่น carry ไปเล่นกลางก็ได้ คือมันมีแต่ความเกรียนล้วนๆทุกคน สรุปตรูต้องไปเลนไหน โอเค โอเคนะ เดี๋ยวนะ ไม่มีแท้งหน่อยเหรอ โอเคก็ยังดี คือทางด้านของลูอี้นะฮะ จะมี skill ที่โอ้โห ศัตรูเจอทีต้องร้องจาก ไม่ใช่ว่ามันแรงนะ เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูกันนะครับในเกม แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะให้แบบความร่วมมือกันไหม คือจะเกรียนไม่เกรียนเนี่ย ขึ้นอยู่กับเพื่อนทั้งนั้น โอ้ ฝั่งนั้นคือมีแต่สายลอยหรือไงเนี่ย แกก็ลอยไฮยาเตะพุ่งไปพุ่งมาตี เทวนาถยิงไกลคิวเล่นหายตัวมาตี มาเกงก้าติดพิษอีก ฝั่งนั้นนะครับ มีแต่ตัว damage แรงนะ ผมว่าผมตายแน่นอน คิดไปคิดมาแล้วเห็นโล่ฝั่งเรากับโล่ฝั่งศัตรูแล้วมันช่างแตกต่างตรงข้ามกันเหลือเกินนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าทั้งสี่คนนี้เขาจะเล่นเป็นหรือเปล่าแต่หวังว่าจะเล่นเป็นนะ เพราะถ้าเล่นไม่เป็นนะจบเลยอลิสเธอไม่นะยาเน็ตปิง โอเคนะ เปิดมาเราจะอัพ skill 2เป็น skill หลักนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้สร้าง damage แต่ว่าเรานะครับจะทำการเป็น support เพื่อน นะ เดี๋ยวเราจะทำการ เดินไปเลนบนเลยก็แล้วกันนะครับ จริงๆผมต้อง support เพื่อนนะ แต่ว่ามันมีคนแย่งตำแหน่ง support ก็คือเยนเพน่าไปแล้ว ยีน่าอะไรละปะโถนะมันอีกตัวนึง นั่นแหละครับ แล้วมันก็ ผมอะ damage ไม่แรง เบานิดเดียว แต่ ข้อดีของลูอี้เนี่ย มีอยู่อย่างหนึ่งไม่ใช่อย่างหนึ่งนะสองอย่าง อย่างแรกเลยนะครับ คือสามารถพาเพื่อนกลับฐานได้อย่างรวดเร็วทันใจ ทันใจมากเลยแหละ ใช่ครับ คือมันแบบ <laughs> 4 วิ แถมพอกลับไปปุ๊บเลือดเต็มทันทีนะทุกคน เพื่อนกลับก่อนไหม อะไรประมาณนี้ ไปเล่นบนดีกว่า แก๊กเหมือนจะล่าเริง คือความเกรียนของลูอี้เนี่ย ผมขออธิบายเลยก็แล้วกันนะ ความเกรียนของลูอี้ไม่ใช่อะไรครับ ก็คือ skill ultimate คือเวลาเราวาง skill ultimate นะครับ เพื่อนๆจะสามารถ warp มาตรงจุดที่เรา วาง ultimate ได้ก็คือเราอะเรียกเพื่อนมาเพื่อจะลุมมัน ใช่ครับ มันจะโกงตรงที่ว่ามันจะเรียกเพื่อนมาลุมได้ไง เกรียนจนบางทีอะผมวาง warp ปุ๊บศัตรูตายรัวๆจนแบบ มันระแวงเลยอะไม่เข้าใกล้เลย เดี๋ยวอีกนิดนึง ultimate ก็ได้แล้วครับทุกคน เพื่อนดูเหมือนจะเจ็บนะ เข้าวับหน่อยไหม เอา ไม่ทัน มา ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้วเรียกเพื่อน ไม่รู้เพื่อนจะมาได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า มาอยู่มาอยู่ ตอนแรกผมนึกว่า เล่นไม่เป็นนะตาที่แล้วเจอคนเล่นไม่เป็นทีคือแบบมาไม่ได้เลย ไม่กลับทางแต่แรกวะ แต่บางทีเล่น support อาจจะต้องเครียดหน่อยนะครับ เพราะว่า เจอเพื่อนร่วมทีมเล่นไม่เป็นไงและเราอะไม่ใช่ตัว damage แล้วคือเราจะเอาอะไรไปสู้ ผมเคยเจอครั้งหนึ่งทีมเราเล่นไม่เป็นทีมมันก็เล่นไม่เป็น โหไม่ทันว่ะ มันลุมตีนเลยอะ คือถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนเล่นไม่เป็นแล้วศัตรูก็เล่นไม่เป็นด้วย ก็จะร่าเริงนิดนึงเพราะว่าเรานะครับ สามารถโจมตีศัตรูจนตายได้โดยที่ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้ ใช่เวลาเจอศัตรูเล่นไม่เป็นจะร่าเริงแต่เวลาเจอเพื่อนเล่นไม่เป็นเหมือนกันนี่ไม่ร่าเริงเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คือผมอะต้องแบกทีมทั้งที่ไม่ใช่ตัว damage แรงอะไรด้วย แบกจนผม kill ไป15ตัวด้วยรูอี้เนี่ยแหละ ใช่ทุกคน ผม kill ไป15ตัว แต่ว่าทุกคนเห็น damage นี่ไหม damage สุดแสนจะเบาเนี่ย damage สุดแสนจะเบานี่แหละ แต่ดีตรงที่ว่าสามารถเรียกเพื่อนมากระทืบมันได้ โอ้โซซันอีกแล้วอะแก๊ก แก๊กคงจะแบบโอ้ทำไมยิงโซ่ไม่โดนสักทีวะ คือทางด้านแก๊กเนี่ยผมไม่มีนะ โอเค ulti เลยรออะไร เพื่อนลุมกระทืบมัน ulti อะไรยังใช้นิดเดียววะ ดึงใครไม่โดนเลย ข้อดีก็จะมีประมาณนี้ แต่ก็มีแค่นี้แหละ โอ้ไม่นะ มันมากันสามไอ้สี่คน เดี๋ยว นาคอสจังหวะนี้แหละ นาคอสจังหวะนี้แหละ เข้าป้อมไปเลย เข้าป้อมไปเลย เฮ้ย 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 เข้าวับดีวะ เข้า ไอเอลิสเตอร์ อะเดี๋ยวนะ อะไรมันตามมา นั่นแหละนาคอสจัดการลอยป้อมมาเลย เดี๋ยวรวมพลทีหลังได้ แต่ตอนเนี้ยนาคอสตีป้อมไปก่อน รอแทนนาคอสก็ดีนะ ก็ยังดี ระหว่างที่คนอื่นกำลังสู้อย่างจริงจังนะครับ นาคอสก็ทำการลอยป้อมไป2ป้อมแล้ว โคตรไว ตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าตาเนี่ยเพื่อนให้ความร่วมมืออยู่นะ คือมันดีตรงที่ว่ามันสามารถเรียกเพื่อนมา ใช่ เรียกเพื่อนมากัน5คน ลุมกระทืบคนคนเดียว เคยเจอบ่อยนะจริงๆ แต่ตอนนี้ฝั่งศัตรูนี่ก็เล่นกันเป็นเยอะอยู่นะ เอาจริงๆนะวงเวทอันนี้มันสร้าง damage ด้วยนะ โอ้ผมตายว่ะ ติดพิษรัวๆ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่นี่นะครับ ทั้งนาคอส ทั้งเพน่า ทั้งอลิสเตอร์ แล้วก็เทล อย่างนั้นเลย โอ้โห แปลว่าเมื่อกี้ผมน่าจะคิดถูกแล้วแหละที่เรียกรวมตัวเพื่อนกันมาให้ครบ5คน เพราะฝั่งมันนะมันมากันเยอะไง <laughs> ไอ้พวกนี้คือออกมาไม่ได้ละ ป้อมโดนพัง จังหวะนี้ระแวงแบบ ตายเพราะโดนพิษกันบ่อยมากเลยนะทุกคน มาเดี๋ยวจับกับฐานเอง นั่นแหละเพน่า เอ้าจะไปเลนล่างได้ไงอยู่เลนบน คือตอนนี้นะฮะ เอ้ามาแกงก้าอีกแล้วเหรอ ลุมตีนมัน ใครก็ได้มาลุมตีนมาทีกูจะตายแล้ว เอ๊ะ เอ้า เพื่อนตายหมดเลย อะไรวะ เนี่ยผมเกลียดมาแกงก้าตรงที่ว่าแพทนี้มัน OP อะตรงที่ว่า มันถึกแล้วก็สร้าง damage รัวแรงมาก คือจะแบบ สู้ไม่ไหวนะ ต้องออกของเป็นเกาะมาด้วย คือผมยังออกของเกาะไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ฟาร์มไง ไม่ได้ตี creep ด้วยซ้ำนานๆทีถึงตี creep อะทุกคน ทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหมคือแบบ เราเป็นตัว support อะต้องคอย support เพื่อนไม่ได้มาตี creep อะไรพวกนี้ ของก็จะออกช้ามากช้าแบบ เรียกลมพลแม่ม เอารวมพล รวมพลกระทืบมัน อย่างนั้น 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 เอามาแกงก้าด้วย แค้นมันมานาน กดแค้นเครื่องกด นั่นแหละ ผมขอกลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโดนพิษตายอีก สวยงามนะครับ จังหวะนี้เอาแต่นาขอตายนะ คือตอนนี้เนี่ย 9 นาทีผ่านมาแล้วนะครับ แต่คลิปนี้ก็น่าจะยาว 12 นาทีแล้วแหละ คือในเกมมันผ่านมา 9 นาทีนะ โอเค ตี creep สำหรับผมเนี่ยสำหรับผมนะ ผมคิดว่าตี creep มันจะได้เงินไวกว่าการตี monster creep ป่าเพราะว่า creep มันมาสามตัวครับทุกคน คือเราเวลาตีเราก็ได้เงิน พอสมควรเลย136เวลาเราตี creep ป่ารู้สึกจะได้พอๆกันมั้ง ผมเลยคิดว่า เวลาที่เราตี creep พวกนี้รู้สึกได้เงินเยอะกว่าอย่างไรไม่รู้ เดี๋ยวทุกคนคอยดูแล้วกันว่าได้เงินเท่าไหร่36นะ เนี่ย ผมว่าตี creep ปกติอะ น่าจะได้เงินเยอะกว่า แต่ตี creep ป่าจะได้เลเวลมากกว่าอะไรอย่างนี้ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราอะจะรวมคน มาลอยป้อมมัน สวัสดีเทวนา เฮ้ย damage มันก็ใช้ได้นะทุกคนถ้าออกของดีอะ <laughs> โดนลุมกระทืบ นี่แหละนะ ความ OP มัน มีอย่างเดียวเดี๋ยวมาเกงก้าเลือดน้อยเหรอ มาเกงก้า เจ็บนิดหน่อย ถามจริงอเลเตอร์ช็อตเราทำไมเนี่ย เอาเราตีป้อม ตีป้อม ตีป้อม ตีป้อมเลย อ่ะสวยครับทุกคน จังหวะนี้นะครับ ป้อมพังเป็นที่เรียบร้อย คือมันเกลียนแบบ เทวนาเดินเข้ามาในพุ่มหญ้าโดยที่ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนั้น เอ้าเข้ามาก็รออะไรล่ะ เปิด ulti ดีครับ เปิด ulti เปิด ulti ที มู ก็สำหรับวันนี้นะครับ คงจะมีเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ